เมื่อเวลา 6:30 น.ของเช้าวันนี้ค่ะ 28 กรกฎาคม 2568 มีรายงานว่าเกิดสถานการณ์น้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำสาย เข้าท่วมพื้นที่ตลาดสายลมจอย เทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายอย่างรวดเร็วค่ะ ส่งผลกระทบต่อร้านค้าและบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่โดยรอบ ต่อมาค่ะมีรายงานว่าแนวบิ๊กแบ็กบริเวณเกาะทรายเกิดการรั่วทำให้น้ำทะลักเข้าสู่บริเวณศาลเจ้าและชุมชนไม้ลุงขน ส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ชุมชนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะเดียวกันค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สายได้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าในพื้นที่น้ำท่วมเพื่อความปลอดภัยของประชาชน โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบดังนี้ หลังโรงแรมวังทอง ผู้ใช้ไฟ 76 ราย ถนนเทศบาลซอย 2 ใกล้โบสถ์คริสต์ผู้ใช้ไฟ 44 ราย ชุมชนไม้ลุงขน เกาะทราย ผาความ ผู้ใช้ไฟ 1,227 ราย และตลาดสายลมจอย ผู้ใช้ไฟ 42 รายค่ะ ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ยังได้ออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน โดยเฉพาะในเขตอำเภอท่าวังผา อำเภอเมือง อำเภอภูเพียง และอำเภอเวียงสา ให้เฝ้าระวังระดับแม่น้ำน่านที่เพิ่มสูงขึ้น พร้อมแจ้งให้ยกของขึ้นที่สูง เคลื่อนย้ายผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง และติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN